สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังเพจบ่าวรถไถกันล้านครับ อ๋อ คลิปนี้พาดูรถเกี่ยวคูโบต้า DC 93G คิด แกะกล่องมา1 ปี สำหรับเจ้า 93 คันนี้เดิมๆครับ บ่ได้เสริมเติมแต่ง เดิมทั้งคันครับ โอ้ นิ่มๆครับ รอบเครื่องนี่นิ่มแห้ง เสียงปากนี่มิดมันบอกห้อยไข่คือเก่า เงียบขนาดครับ โอ้มัมเป็นมัม สีสันสดใสครับใหม่ๆ เหลื่อมๆครับ โอ้งามครับพี่ดอกเอ้ย เหลื่อมยุบๆ93ไปนิ่มดีแห้งครับ เอาอุ้ม 1,070 กิโลกรัม ปากดี2 เมตร 18ใหญ่กว่าเจ้า70นิดนึงครับ รถเลอล่างนี่6 ลูกครับ โอ้นิ่มครับ ถูก สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ไปแบบนิ่มๆเลยโคตรครับก็ได้แน่นอนครับ เอา แท่ง ตัวนี้ก็สิเก่งเขาหนาๆครับ ถ้าเทียบกับ70ข้าวหนาๆนี่ ถ้าเทียบกันแล้วเจ้าตัวนี้เก่งกว่าครับ ด้วยกระดาษตู้นะครับ ที่ยาวนะครับ แล้วก็ ระบบ ปากระบบข้อครับ เหมือนถ้าเทียบอีหลีก็สิเป็นตระกูล105 108ครับแต่ว่าย่อขนาดลงมาครับ ตัวเล็กเครื่องแรง โอ้เงียบครับ เกี่ยวเดิม โอ้ยบ่มีหยังดังเลยเว้ย นิ่มสุดยอดวันแกะกล่อง ความแห้งนี่บ่ต้องเว้าถึงครับ สำหรับเจ้า93นี่ ถ้าแม่นเว้าภาษาบ้านเฮาก็70แต่งเต็มระบบครับ เดิมๆของเจ้า93นี่ โอ้ย อ้าว สวยงามครับ เว้าซื่อซะ งามอีหลี ร่องรอยที่บ่มีครับทั้งๆที่แถวบ้านผมก็โอ้กรมป่าไม้หลายกันเด้ ยามเกี่ยวข้าวดิ แต่ว่านี่ยังบ่มีร่องรอยอีหยังครับคนขับนี่ถือว่า ระวังเติบหนึ่ง แต่ว่าก็เหลียวเห็นมีกาด โอ้ยบ่แม่นดอกเว้ยมันเป็นทรงมันซื่อๆ นึกว่ามันบุบ บ่แม่นเป็นสูตรของเขาสูตรของทางร้าน ก็มีลายนิดหน่อยครับ แล้วก็มีบั้มเขามองเลข93หน่อยนึง ก็เป็นธรรมดาครับ นิดหน่อย โอ้แต่ว่าทั้งแห้งนี่ยอมรับครับ แห้งจริง เงียบเป็นเงียบ องศาการยกปากนี่ก็สิต่างจาก70ครับปากนี่เป็นเบิดๆจักหน่อย สมัยตะกี้สิเห็นเป็นตระกูลยันมาครับ ที่ว่ายกปากสั้นกีนะครับแบบนี้เลย เขาว่ามันเก่งเขาล่มมาตัน ปากเนี่ย โอ้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำแน่กันแล้วกันนะครับรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม